อันว่าการบัดนี้ถึงที่ฟุ้งขา สวมเจเรมา เสริยอมาหาโปยาพันลานลวยลวยว่าถวยศรัทธาสาพสิ่งดีดาองค์นาคาแวงหง มองคนสายมองคนใสให้ใสหลับเลิงเลิงเธอองค์โปยา วังนา เขียน โอ้ ยสาธุเด้อเจ้าปู่เจ้ายาประทานพรอวยพระพรชัย ได้การละบัดนี้เด้อ อาราธนาเจ้าวางบาดาลโปยาพันลานรวยรวยดอนช่วยศรัทธา บารมีปานเทพดา ปาเตเพชาสักกาสมราเจริญเสิร์นองค์เจ้าโปเจ้ายาเสิร์นไทยพระนาคาไพ่ฝ่าประทงทองเรื่องรองราราชาวังนากินย้อนยินทั่วแดนแม้สว่างวังคำชะโนด มนอนเนวกลางเมืองเถิงพบประกายโลก มนอนเนวกลางเมืองเถิงพบประกายโลก เสิร์นเด้อ เสิร์นเจ้าโปเจ้ายาให้มาประกาศเสร็จแน่นโหด เสิร์นาคาพระเทวาบาดาลผ่านใบสีตะเนวานที่พันแต่งเครื่องขาย ให้เสียงลำโล ปองป่ามนสาพสิ่งมงคลสกลฟ้าหาเส มาพญาศรีสุนโท ยาเสปทุมมาโปยาพันล้านตำนานท่านอเลืองเดือ เมื่อย่อยิงให้ลิงเล่โลกาลถ้วยไทยบาดาลสาธุการวังนา ถ้วยไทยบาดาลสาธุการวังนาเกียน อินเป่ามนสกลทวาบว่าหลวงปวงองค์ยาน ทุกองค์ยานดารากาศยาบยิงสิงสวนสันตมปะลมเหลือมวรกายเหลือมวรกาย กีฬาไทยนาคาไก่คืนนามเขตตามนามวงเบามงคาบะวอนอ่อนซ้อนคนิ่งสุยามเลอนามเวียงคำชะโนดย่อโยดสัจจาประนามปกป้องอาณา ทั่วเขตตามที่สุดพลันบ่ละบวนสมควรผู้ดังตั้งเกินเกินองค์พระโพธิญาณยศสยิงผู้บาน องค์งามพลานรวยรวยสลานรวยองค์เอ๋ย องค์เอ๋ยเบยเบิกก้อนบาน อะไรมงคล กายาวาจา จิตตังอาหังวันทานาคาทิมบ ดีสุขีเทวีปุเช สาธุสาธุสาธุใครสาธุเสียงดังขอให้รวยรวยรวย อีก13เพลง บักหนึ่งยุงสิโอ้โห เออนะ อาจารย์คิงขอเสียงไมค์ขึ้นนิดนึงครับ โอ้ย มหาทานบารมีในครั้งนี้ธนสารองค์เจ้าปู่ปาริจิต ปาริจิตนาคราชเจ้า ผู้เป็นกูเป็นเงา ผู้เป็นเขา วังบา ดาล ใน นามเจ้าภาพเจ้าศรัทธาป้าแต่ละเพิ่นได้อนุโมทนาโน อนุโมทนามายังไว้ให้สุขีสุขขัง พลังเงินทองไหลมากองหน้าภูมิสถานน้อยแห่งดี มีเด้อ มีส่วนเพียงพอ ขอนอบน้อมทูลถวายทานบารมีในการบัดเด จงมีสุขแก่ปกขา ก็ ขาเถิด ฟ้อนน้ำฟ้อนน้ำยาเสห่วงเอาแต่เงินไหล ถ้าอยากได้ไม่ต้องยืมนะครับนางลงมันมาหอดเฮาอยู่แล้วเฮานางลงเนี่ยเฮาจีได้เลย ฟ้อนไปน้ำเด้อฟ้อนไปน้ำเด้อ ขอเสียงคนได้เยอะหน่อยเร็ว เด็กงานละมาเดินต่อนิทานเด้อมาละมาเดินต่อนิทานว่าให้กูสมเดินละแม่นสัทธาสัตว์บุรพเอาเงินอาจารย์มาเดินละละคนมาต่อต่อว่าได้เดินมันบอกว่า บอกว่ามาเดินละต่อไปมันนั่นมา นั่นแล้วบัดนี้แต่พอเดินมันเกากำ เกากำในปัตสีทันไงมีพญาเดินมันโยมเบา โยมบ่ได้เป็นเจ้ารักษาคนโยแต่พอเดินมันลมฟ้า ลมปะยันละจนเก่งคามลมปะยันละจนเก่งคามดึบเนท่านคักคักหลายคักและประจงลำพังเดินเจ้าพยังมีตาปะตะละใหญ่คนละแม่เท่ามาตุกะจักแม่นยาคายยากกับวละตะละบอนบียามเท่ามีกะยายาจามตัวเท่ากับมีกะจักแม่นขวาส้มขวาส้มพยมเดียวนอนเล่มาเป็นงานเจ้าในส่วนกลางป่าหาพวกมาเดินละแม่นปากเบาปากบอกอานามสกบอลวิ่งลำวลายปีแต่ก็ลายเดือนแต้มทายยังมีสางไงหายไงไก่มาเที่ยวเต่ายำสวนวันมาไพ่เดินละมันสร้างต้น สร้างต้นในการได้ต่อลำทานสร้างต้นในการได้ต่อลำทานต้นมาพันเดินละแม่นน้ำยิง น้ำยิงพ่อใหญ่หลายกว่ายากับบ้านสวนแต่วางเสียเยี่ยงเขากับเมกระเดินมันแต่ห่อแต่ของกาเสียละสังดำบันวันหนึ่งหอกดามันมีมันดึงหอกดามันมีสร้างกันเลยกันเดินมันลบดีลบเดี๋ยวมาเที่ยวไปในดาวเอาเบอร์กองเอาเบอร์กอพายกินไข่อะไรเตอร์มันแซ่บเท่แซ่บแต่ก็ติดกระดองไข่ติดจนวันนั้นเดินมันอึ้งตึง อึ้งตึงเสียงเด่นเต็มวง อึ้งตึงเสียงเด่นเต็มวงอึ้งตึงเสียงเด่นเต็มวงเด้อ นางเด้อเดินนางเด้อเดินนางเด้อบ่เด้อเดินนางเด้อ เอาฟ้อนงามๆถวาย ฟ้อนเด้อฟ้อนไม่จะห่วงเอาแต่เงิน มหาบารมีปู่เจ้าปู่ปาริจิตนาคราชเจ้า ไว้พระพรใจประทานพร ธนสารสมบัติแก้วแหวนเงินทองจงหลั่งไหลแก่ฝูงข้าพระเจ้า นะครับผม เป็นมหาบารมีฟ้อนงามๆ